สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบสอง ของ PDPA Audio Book นะครับ เนื่องจากพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเป็นกฎหมายใหม่ อาจมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนสับสนกันนะครับ วันนี้ผมจึงขออนุญาตนำข้อมูลความรู้ที่น่าสนใจจากคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมาเผยแพร่ให้ทราบกันนะครับ เรื่องที่จะมาพูดถึงวันนี้ก็คือ สี่ เรื่องไม่จริงเกี่ยวกับ PDPA ข้อหนึ่ง การถ่ายรูปถ่ายคลิปติดภาพคนอื่น โดยเจ้าตัวไม่ยินยอมจะผิด PDPA หรือไม่ คำตอบก็คือ กรณีการถ่ายรูป ถ่ายคลิป โดยติดบุคคลอื่น โดยผู้ถ่ายรูปถ่ายคลิปไม่เจตนา และการถ่ายรูปถ่ายคลิปดังกล่าวไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ถูกถ่าย สามารถทำได้ หากเป็นการใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวนะครับ ข้อสองก็คือถ้านำคลิปหรือรูปถ่ายที่ติดคนอื่นไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย โดยบุคคลอื่นไม่ยินยอมจะผิด PDPA หรือไม่ คำตอบก็คือสามารถโพสต์ได้ หากใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว ไม่ใช้แสวงหากำไรทางการค้า และไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ข้อสาม ติดกล้องวงจรปิดแล้วไม่มีป้ายแจ้งเตือนผิด PDPA หรือไม่ คำตอบก็คือ การติดกล้องวงจรปิดภายในบ้านไม่จำเป็นต้องมีป้ายแจ้งเตือน หากเพื่อป้องกันอาชญากรรมและรักษาความปลอดภัยกับตัวเจ้าของบ้าน และข้อสี่ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้องให้ความยินยอมทุกครั้งก่อนนำข้อมูลไปใช้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่จำเป็นต้องขอความยินยอม หากการใช้ข้อมูลดังกล่าวมีดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือเป็นการทำตามสัญญา ข้อสอง เป็นการใช้ที่มีกฎหมายให้อำนาจไว้ สาม เป็นการใช้เพื่อรักษาชีวิต และหรือร่างกายของบุคคล สี่ เป็นการใช้เพื่อการค้นคว้าวิจัยทางสถิติ ห้า เป็นการใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะ และหก เป็นการใช้เพื่อปกป้องผลประโยชน์หรือสิทธิของตนเอง ครับที่กล่าวไปข้างต้นคงจะพอทำให้ทุกท่านเข้าใจได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกล้องวงจรปิดที่ใช้ป้องกันอาชญากรรมนะครับ คงจะเบาใจกันได้ระดับหนึ่ง เพราะหากต้องติดป้ายเตือนว่า บริเวณนี้มีกล้องวงจรปิด ก็อาจทำให้มิจฉาชีพสามารถหลีกเลี่ยงกล้องวงจรปิดไปได้โดยง่าย กล้องวงจรปิดก็คงจะไม่มีประโยชน์อีกต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอนำสาระความรู้มาเล่าสู่กันฟังไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ